ขอสอบถามเรื่องพรบกฎหมายสามขอ
สามขอ
<laughs> ยังรอกำหนดวาระจากเลขาธิการครม.ที่จะนำเข้าสู่ ที่ประชุมครม.อีกรอบไม่แน่ใจว่าทันเข้าครม.พิจารณาสิ้นปีนี้ซึ่งวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด นี้อังคารสุดท้ายแล้วขอรบกวนขอความคืบหน้าหน่อยครับ
เดี๋ยวขออนุญาตไปตรวจสอบให้ก่อนนะคะ ว่าสิ้นปีนี้จะเข้าได้หรือเปล่า
อ่า
นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือรอเนี่ยค่ะ ก็คือจ่อเข้าครม.เพื่อที่จะให้ส่งสภานะคะ
ครับอีกท่านหนึ่งคุณ ไพฑูรย์บอกว่ามาตรา สามสิบเก้า จะครบ ห้าสิบห้า ปีเดือนเมษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะส่งต่อต้องทำอย่างไรต้องแจ้งประกันสังคมไหม
มาตราสามสิบเก้านะคะ ถ้าอายุครบสิทธิ์รับบำนาญคือ ห้าสิบห้า ปีแล้ว
อืม
ยังไม่อยากรับบำนาญนะคะ อยากจะอยู่เป็นมาตราสามสิบเก้าต่อ ก็ส่งเงินต่อเนื่องเลยค่ะ ยังไม่ต้องมายื่นขอรับประโยชน์ทดแทน
อืม
นะคะ ข้อดีของการส่งสมทบต่อเนื่องเนี่ย สมมติว่ายิ่งส่งไปอีกหนึ่งอีกสิบสองงวด
ครับ
บำนาญก็จะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
นะคะ อย่านั้นถ้าเกิดอยากจะไปรับบำนาญเอาตอนอายุ หกสิบ หรือ หกสิบห้า ก็สามารถทำได้ดีเสียด้วยซ้ำก็คือตัวบำนาญจะเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาที่ยังเป็นผู้กันตนมาตราสามสิบเก้าอยู่
ครับถ้าเกิดว่าจะส่งต่อก็สามารถส่งต่อได้นะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ไม่รับเงินชราภาพก็ยังส่งต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ก็จริงๆถ้าถ้าอยากจะเป็นมาตราสามสิบเก้าแล้วอยากจะใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลนะเนาะเดี๋ยวรอกฎหมายฉบับใหม่เพราะเราจะมีเขาเรียกว่า
อืมอืม
สามสิบเก้าทับหนึ่ง ก็คือว่าให้ผู้รับบำนาญเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลได้
อ่า อ๋อ
นะคะ แต่ว่าดูกำลังศึกดูในเรื่องของรายละเอียดเงื่อนไขกฎหมายรองอยู่คือ
อืม
กฎหมายแก้พรบแล้วก็แก้ไปนะคะ ก็กำลังรอเข้าสภา แต่ในขณะเดียวกันตอนนี้เราก็เตรียมกฎหมายลำดับรองละว่าถ้ากฎหมายตัวพรบออกลำดับรองเราจะว่ายังไงนะคะ
อืมถือเป็นข่าวดีก็ถือเป็นข่าวดีนะครับอีกคำถามหนึ่งบอกว่าที่ทำงานเก่าของลูกชายส่งประกันสังคมแต่ที่ทำงานใส่เลข บัตรประชาชนผิดทำให้ไปขูดหินปูนไม่ได้ตอนนี้รอประกันสังคมแก้ปัญหาให้แต่ต้องรอกลัวว่าจะใช้สิทธิ์ของปีหกห้าไม่ทัน
เอ่อถ้างั้นนะคะ
ต้องแก้ไขไงพี่เองเงี้ย
แนะนำแนะนำ
<laughs>
อาจจะต้องอาจจะต้องสำรองจ่ายไปก่อนพันจะได้มีใบเสร็จรับเงินเป็นการใช้สิทธิ์ของปีหกห้า
อืม ครับ
นะคะแล้วก็ค่อยค่อยไปเบิกคืนอีกทีหนึ่ง
อืม
นะคะคือในการแก้ไขข้อมูลนะคะเราอาจจะต้องตรวจสอบ ข้อมูลนิดนึงนะคะเราก็ไม่แน่ใจว่าทางตอน
ครับ
เอช อาร์ เขาแจ้งเนี่ยเขาแจ้งยังไงเพราะเราต้องไปเช็คกับทางฐานทะเบียนราษฎร์ด้วยนะคะ
ยังไง อืมก็ท่านก็แนะนำนะครับว่าให้ไปสำรองจ่ายไปก่อนเนาะแล้วก็นำมาเบิกคืนนะครับ อีกคำถามหนึ่งพี่เอบอกว่า ผู้ประกันตนที่เขาสิ้นสภาพไปเนี่ย เขาจะมีสิทธิ์ใช้สิทธิ์อะไรของประกันสังคมได้ได้ต่อเนื่องอีกบ้างครับ
ถ้าผู้กันตนสิ้นสภาพในระยะเวลาหกเดือนนะคะ
อืมอืม
สมมติออกจากงานแล้วในระยะเวลาหกเดือนเนี่ยเขาจะได้รับการคุ้มครองสี่กรณีโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินสมทบ
ครับ
นะคะก็คือกรณีเจ็บป่วยก็คือยังเข้าโรงพยาบาลตามสิทธิ์ได้โดยไม่ต้องจ่ายเงินสมทบ
อืม ครับ
ไปอีกหกเดือนนะคะกรณีทุพพลภาพเกิดสมมติอุบัติเหตุแล้ว แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นผู้ทุพพลภาพนะคะตามตามพรบประกันสังคมอันนั้นเขาก็ยังได้สิทธิ์อยู่
อืม
นะคะแล้วก็กรณี คลอดบุตร นะคะคลอดบุตรแม้ว่าจะเป็นผู้กันตนชายก็ตามแต่ถ้าภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับภรรยาแต่มีหนังสือรับรอง อยู่กินกันฉันสามีภรรยาแล้วก็ไปคลอดเอาตอนที่ออกจากงานในช่วงหกเดือนนี้
อ่า
อ่ะก็ยังใช้สิทธิ์ได้อยู่นะคะหรือในส่วนของกรณีเสียชีวิตนะคะกรณีเสียชีวิตเนี่ยยังมีสิทธิ์ได้ค่าทายาทยังมีสิทธิ์ได้ค่าทำศพ
ครับ อืม
นะคะหรือว่า ถ้าเกิดว่าระยะเวลาการส่งเงินสมทบเป็นไปตามเงื่อนไขที่มีสิทธิ์ได้เงินสงเคราะห์กรณีตายอีกส่วนหนึ่งก็ยังได้อยู่
อืม
พี่ยกตัวอย่างเนาะตอนนี้กำลังตรวจสอบข้อมูลกันอยู่
ยังไงครับ เรื่องอะไรครับ
ก็เรือรบหลวง
อาอา
ที่สุโขทัยที่อับปาง
ๆครับ
นะคะปรากฏว่ามีพลทหารหลายท่าน
อืม
ที่ที่เสียชีวิตแล้วก็สูญหายเนี่ยพอเราตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะคะ
อืมๆ
หลายท่านเนี่ยเป็นผู้กันตน
อ๋อ
มาก่อน
ครับ
นะคะมาก่อน มีอยู่น่าจะสักประมาณรายหนึ่งหรือไงเนี่ยเขาเพิ่งน่าจะเพิ่งเรียกเรื่องเรื่องเข้าเข้าไปเป็นกำลังพลมั้งเขาอยู่ในช่วงที่ สิ้นสภาพเป็นผู้กันตนไม่เกินหกเดือน นะคะ
อ๋อ
ก็เคสนี้จะได้ทั้งค่าทำศพได้ทั้งในเรื่องของเงินสะสมกรณีชราภาพที่เราจะต้องจ่ายคืนให้กับทายาทนะคะอันนี้
อืม ชราภาพ อื ม
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องขออนุญาตนะว่าเพราะพอดีต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นก่อนนะคะเพราะว่าต้องตรวจกับเลขที่บัตรประชาชนอีกทีหนึ่งตอนนี้เราเราได้แต่ชื่อนามสกุลนะคะบางคนชื่อนามสกุลเดียวกันอ่ะโอ้เรียงกันเป็นตับเลยเราก็เอ๊ะ
ครับ อืม อืม
คนไหนกันแน่อันนี้เราซึ่งถ้าเกิดรายละเอียดเนี่ยเราก็จะได้ประสานให้ญาติมา มามารับเงินทดแทนแต่ก็หลายรายนะคะที่ สิ้นสภาพไปแล้วหลายปี
อา
นะคะบางบางท่านก็จ่ายเงินสมทบมากรณีชราภาพมาสิบงวดมั่ง
อืม
หกสิบงวดมั่ง ส่วนนี้ทายาทสามารถมารับเงินสมทบกรณีชราภาพ คืนได้
อืมให้ญาติมา
นะคะไม่ว่าจะออกไปกี่ปีแล้วก็ตามแต่นะคะนั้นฝากผู้กันตนทุกท่านนะคะท่านใดเคยเป็นผู้กันตนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่เราเริ่มเก็บเงินสมทบกรณีชราภาพนะคะ
อืม
แล้วต่อมาเนี่ยท่านก็ออกจากระบบเราไปท่านอาจจะไปประกอบอาชีพอิสระหรือไปรับราชการหรืออะไรก็ตามแต่นะคะท่านยังมีเงินเก็บกับเราอยู่ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะคะห้าสิบห้าปีมาขอรับคืนได้นะคะ
อืมเงินยังอยู่
อันนี้เงินยังอยู่ค่ะก็มากน้อยจำนวนมากน้อยแตกต่างกันไปตามที่ได้สมทบไว้นะคะบางคนก็อาจจะไม่ถึงปีบางคนก็
การนำส่ง
สองสาม ปีมีเงินสมทบก็มีนะคะเพราะพี่เคยเจอเคสหนึ่งพี่ไปประชุม
อืม
ที่ประเทศโมร็อกโกไปไปประชุมปรากฏว่าพี่ก็ไปร้านอาหารไทยนะแล้วก็เจ้าของร้านอาหารเนี่ยเขาเคยเป็นลูกจ้างของภัตตาคารในเมืองไทยมาก่อน
อ่าเป็นเคสอะไรพี่ อืม
อ่าเขาก็ส่งเงินสมทบอย่างเงี้ยแหละ
อืม
นะคะเสร็จแล้วพอพอตอนนี้เขาก็ไปปักหลักปักฐานไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่ประเทศโมร็อกโก
ครับ
เออพี่เขาก็สนใจเขาอยากจะสมัครมาตราสามสิบเก้าพี่บอกสมัครไม่ได้แล้วเพราะว่ามาออกจากงานไปนานแล้วนะคะแล้วก็
อืม ครับ
มาตราสี่สิบยังสมัครได้เพราะว่าเขาบอกเดี๋ยวเขาอีกปีสองปีเขาจะกลับมาอยู่เมืองไทยใช่ไหมคะ
อืม
พอเช็คไปเช็คมาพี่พี่ก็ถามเขารายละเอียดพี่ก็บอกว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยน่าจะมีเรื่องเงินชราภาพอยู่อ่าพี่ก็เลยส่งไลน์มาให้น้องช่วยเช็คเรื่องเงินชราภาพให้ปรากฏว่า เขามีเงินชราภาพโดยที่เขาไม่รู้ว่าเขายังมีเงินอยู่กับประกันสังคมอยู่อ่ะเกือบหมื่น
อืม อ๋อ โอ้โห
เพราะเขาออกไปนานแล้วเขาออกไปตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิ้นสภาพนะ
อืมอืม
ไปอยู่ต่างประเทศตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าหรือสี่สิบหกเนี่ยแต่เขาส่งเงินมาตั้งแต่ปีสี่หนึ่ง
ครับ
นะคะเขาก็ดีใจมากเลยเขาบอกเดี๋ยวเขากลับเมืองไทยมาอายุครบห้าสิบห้าปีเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาค่อยมาขอรับคืน
อืม
นะคะ
นี่แหละครับในเรื่องของสิทธิ์ของประกันสังคมหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าท่านที่ส่งเงินสมทบมาทุกเดือนทุกเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเงินมันมีเงินสะสมมีเงินออมนะครับเงินชราภาพเนี่ยบางคนออกจากงานไปแล้วก็ลืมไปเลยว่าเฮ้ยยังมีเงินอยู่ที่ประกันสังคมนะยังไงก็ฝากเตือนนะครับท่านที่เป็นผู้ประกันตนถ้าเกิดว่าอยู่ในระบบประกันสังคมถึงแม้ว่าท่านจะออกจากงานไปแล้วนะครับเมื่ออายุครบห้าสิบห้าปีเงินของท่านยังอยู่ที่กองทุนประกันสังคมนะครับสามารถกลับมาขอรับสิทธิ์ของท่านกลับคืนไปได้
แต่เรามีเตือนนะ เรามีหนังสือแจ้งนะแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่ได้เก็บที่อยู่ปัจจุบันของผู้ประกันตนนะเราจะใช้ที่อยู่ตามฐานทะเบียนราษฎร์
เตือนเตือนไปที่ใช่ไหมครับ อืม
นะคะพอท่านใดที่ออกจากระบบเราไปนานๆแล้วแล้วอายุครบห้าสิบห้าปีเราจะมีหนังสือเตือนเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเพื่อนพี่เพิ่งโทรมา
อ่ายัง
อ่าเป็นเป็นสามสามแล้วมาเป็นสามเก้าแล้วก็แล้วก็ออกจากสามเก้าไปนานแล้วเนาะ
อืม ครับ
จนเขาก็ลืมแล้วล่ะว่าเขามีเรื่องของเงินสมทบของประกันสังคมเขาก็ไลน์มาถามพี่เนี่ยได้รับหนังสือเตือนจากสำนักงานประกันสังคมว่ามีเงินบำเหน็จมันคืออะไรเหรออ่าเราก็อธิบายไปใช่ไหมคะก็เลยบอกเขาว่ายื่นเรื่องผ่าน
อ่า <laughs>
e-service ได้เลย
ครับโอ้สะดวกเนาะ
นะคะ อ่าสะดวกค่ะหรือว่าถ้าแบบยัง คิดว่าไม่สะดวกเรื่อง e-service ทำไม่เป็นอะไรช่วงนี้ถ้าจะ walk in ไปที่ติดต่อที่ประกันสังคมก็ทำได้นะคะแต่ถ้าไม่อยากจะเดินทางก็ยื่นผ่าน
อืม
e-service ได้เลยค่ะ
ครับคุณณรงค์ศักดิ์แซ่ลิ่วเข้ามาทักทายสวัสดีครับก็สวัสดีนะครับอีกท่านหนึ่งคุณสถาพรน่าจะเพิ่งมาบอกว่าสามขอปีหกหกได้ไหมติดตามอยู่
จะจะพยายามเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวรอเข้าครม.นะคะเข้าครม.เสร็จก็คือส่งไปสภาค่ะ
<laughs> ครับ